สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนระดับประถมวัยปีที่ 2 โรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อคุณครูอังคณาพนมวัน หรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูซีนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เขียนได้อ่านเก่งครั้งที่ 1 นะคะ ดังนั้นวันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้สระกันนะคะ นั่นก็คือ สระอูนะคะ สระอูมีเสียงยาวอยู่ใต้พยัญชนะ สระอูมีเสียงยาวอยู่ใต้พยัญชนะ เด็กๆจำได้บ้างไหมคะ ว่าสระอูมีลักษณะยังไง ค่ะ ต่อไป เราจะมาอ่านคำที่มีสระอูกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมจะอ่านกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเลยนะคะคำชอช้างชอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า ชู เด็กๆอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ชออูชู เก่งมากค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ งองูงอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า งู เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ งออูงู เก่งมากค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ปอปาปอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า ปู ปออูปู เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ ปออูปู คำต่อไปนะคะ ดอเด็กดอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า ดู เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ ดออูดู เก่งมากค่ะ คำต่อไปเลย รอเรือรอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า รู รออูรู เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ หอหีบหอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่า หู หออูหู เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ หออูหู คำต่อไปเลยนะคะ ถอถุงถอ เมื่อประสมสระอู เราจะอ่านว่าถู ถออูถู เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูนะคะ ถออูถู เก่งมากค่ะ เมื่อเราอ่านพยัญชนะสระอูกันแล้ว ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย มาฝึกเขียนตัวพยัญชนะถอถุงนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าถอถุง เราจะม้วนหัวกลมๆไว้ด้านในนะคะ ถอถุงจะม้วนหัวกลมๆไว้ด้านในนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เด็กๆม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากเส้นตรงขึ้นไป ทำปากไก่แหลมๆ ลากโค้งลงมา ลากเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ พยัญชนะถอถุงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป จะเป็นพยัญชนะพอสำเภาค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าพอสำเภาหัวกลมๆจะอยู่ด้านนอกใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันเลยนะคะ ม้วนหัวกลมนะคะ ม้วนหัวกลมๆลากเส้นตรงขึ้นไป ทำปากไก่แหลมๆลากโค้งลงมาค่ะ แล้วก็ลากเป็นเส้นตรงลงมา เก่งมากเลยนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ไม่ยากเลย เด็กๆจะต้องไปฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเขียนได้ ต่อไปเป็นเกมการศึกษานะคะ เกมการศึกษาเป็นเกมที่สนุก และก็ให้เด็กๆได้คิดได้สังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเกมที่1กันเลยนะคะ เกมโยงคำที่เหมือนกัน คำที่1 คำที่2 คำที่3 เด็กๆสังเกตดูคำด้านล่างนะคะ คำที่1 2 3 เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะ แล้วให้เด็กๆได้คิดนะคะ แล้วก็สังเกตดีๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่างูโยงไปหาคำว่างู เก่งมากค่ะ ต่อไป คำที่สองเลย ใช่แล้วค่ะ คำว่าปู เด็กๆต้องโยงไปหาคำว่าปู คำที่สามเลยค่ะ เอ๊ะ จะโยงไปหาคำว่าอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ คำว่าดู โยงไปหาคำว่าดู เก่ง ข้อต่อไปเลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่สอง และคำที่สาม เด็กๆอ่านในใจไว้ก่อนนะคะ ต่อไปด้านขวามือของครูซี คำที่หนึ่ง คำที่สอง และก็คำที่สาม เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะ แล้วให้เด็กๆเริ่มทำเลยนะคะ พร้อมหรือยัง ไปกันเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ คำที่หนึ่งจะโยงไปไหนนะ เก่งมากค่ะ โยงไปหาคำว่าชู ต่อไปคำที่สอง โยงไปทางไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ คำว่าหู โยงไปหาคำว่าหู ต่อไปคำที่สาม เด็กๆจะโยงไปหาคำไหนนะคะ เก่งมากค่ะ คำว่าถู โยงไปหาคำว่าถู เกมต่อไปเลยนะคะ เกมวงกลมคำให้ตรงกับภาพ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นภาพอะไร แล้วคุณครูมีตัวเลือกให้เด็กๆ3ตัวเลือก ตัวเลือกที่1เลยค่ะ ตัวเลือกที่2และตัวเลือกที่3เดี๋ยวคุณครูขอจับเวลาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆตอบพร้อมๆกัน เก่งมากค่ะ ตัวเลือกที่1เป็นคำตอบที่ถูกต้อง คำว่าดู ภาพต่อไปเลยนะคะ เด็กๆดูภาพให้ดีนะคะ คุณครูจะให้ตัวเลือก3ตัวเลือกกับเด็กๆนะคะ ตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่3เด็กๆสังเกตนะคะ ดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ คุณครูจับเวลาเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลือกที่2 คำว่ารู ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีนะคะ ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวเลือกเด็กๆ3ตัวเลือกเลยนะคะ ตัวเลือกที่1 ตัวเลือกที่2 ตัวเลือกที่3คุณครูจับเวลาเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลือกที่3 ถูนั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ เด็กๆสังเกตภาพก่อนนะคะ ว่าเป็นภาพอะไร คุณครูจะให้ตัวเลือก3ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่1 ตัวเลือกที่2 และตัวเลือกที่3 คุณครูจับเวลานะคะ เก่งมากค่ะ ตัวเลือกที่1 คำว่างูนะคะ เกมต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ เกมวงกลมภาพให้ตรงกับประโยค เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ คุณครูจะให้ประโยคเด็กๆ1ประโยคนะคะ แล้วเด็กๆเลือกภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ประโยคที่1 ฉันถูพื้น ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2 และภาพที่3 คุณจับเวลานะคะ และเด็กๆตอบเลยนะคะ เก่งมากค่ะ นั่นคือภาพที่2นั่นเอง ฉันดูทีวี ฉันดูทีวี และคุณครูก็มีภาพให้เด็กๆเลือกให้ตรงกับประโยค 3 ภาพ ภาพที่1 ภาพที่2 และภาพที่3ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลาเลยนะคะ ให้เด็กดูภาพให้ดีๆนะคะ ให้ตรงกับประโยค ถูกใช่แล้วค่ะ ภาพที่1 ฉันดูทีวี เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ประโยค พี่วาดรูปงู พี่วาดรูปงู คุณครูมีภาพให้เด็กๆ3ภาพนะคะ ภาพที่1ภาพที่2และภาพที่3เด็กๆดูภาพให้ดีนะคะ ว่าภาพไหนตรงกับประโยคที่คุณครูอ่านไป คุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่1พี่วาดรูปงู เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ประโยค น้องเห็นปู น้องเห็นปู ดูสิคะว่าภาพไหนจะตรงกับประโยคที่คุณครูให้ไป ภาพที่1ภาพที่2หรือภาพที่3เด็กๆดูให้ดีนะคะ คุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่3น้องเห็นปู เก่งมากค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้อ่านและเรียนรู้สระอูและคำที่มีสระอูไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กได้ทบทวนกันนะคะ การบ้านแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้น หน้าที่3ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตัวถอถุงและพยัญชนะตัวพอสำเภานะคะ และเล่มที่2คือ หนังสืออ่านเก่งพูดดี ทบทวนการอ่านสระอูหน้า 11 เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด -19 คุณครูก็มีข้อควรปฏิบัติในการป้องกันโควิด -19 ให้เด็กๆได้นำไปปฏิบัติกันนะคะ ข้อที่ 1 รักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ข้อ 2 สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ข้อ 3 ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ ข้อ 4 ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น และข้อ 5 หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ที่มีผู้คนเยอะแยะนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ให้นำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แล้วเจอกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้า เขียนได้อ่านเก่งในครั้งที่2นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย